สื่อธรรมะพ่อครู จริต 3 กับเวลาในการบรรลุ 16 กรกฎาคม 2560
อาตมาเองนี่นะยังไม่ได้ถึงยอดอะไรอาตมาระดับ7เอาละอาจจะพัฒนามาเป็นระดับ8ขึ้นมาบ้างอะไรก็เถอะ อาตมาก็ยังไม่จะสรุป ตีขลุมว่าตัวเองเราเจริญเป็น8เป็น9อะไรไม่มีมันก็จะมี overlap ขึ้นไปเรื่อยๆแหละ มันจะมีเหลื่อมขึ้นไปเจริญขึ้นไป นะจาก7 8 9ก็ overlap ขึ้นไปหา9ไปเรื่อยๆไปสุดยอดจุดที่สัมมาสัมพุทธะก็ อวตารปาง9ไปถึงปาง9มันก็จะต้องเสริมกันไปเรื่อยๆนะอาตมาก็ไม่มีปัญหาเราอาตมาไม่จำเป็น และก็ไม่คิดกังวล ว่าเราจะต้องเจริญเท่าไหร่เท่าไหร่ ไปตรวจสอบกันในอนาคต แน่ใจแล้วว่าพอทีถ้า7เนี่ยพอละ ไปตรวจสอบ8ซิ8นี่เราก็มากเต็มเลยนะ ธุลีละอองของ7นี่ไม่เหลือแล้วเก็บเล็กน้อย เราก็ไปเพิ่มก็มันจะมา overlap ไปเรื่อย7 8 9นี่ overlap กันอยู่นะทั้งหัวทั้งหาง มันทั้งหัวทั้งหางมันจะมีทั้งส่วนที่มันสัมพันธ์อยู่กับทาง7ไป8แล้วนี่7ก็มี9ก็มี ยิ่ง7นี่ลดลงลดลงลง9ก็ต้อง10 9ก็ต้องทวีขึ้น
ครับ
7ลดลงลดลงไปเป็น8เต็ม9ก็ทวีขึ้นทวีขึ้นทวีขึ้น จนกระทั่งเหลือน้อยใน7 8เต็ม เราก็นึกว่าจะเอา7อยู่นั่นมันก็จะเสียเวลาตรวจอีกโอ้ยเราหมดแล้วนี่7เราขึ้นไป8มาแล้วเหลือ8มาตั้งเยอะแล้ว เราก็8 8 9มันก็ไป9เต็ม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 ขึ้นเรื่อยๆจาก9 2ชั้น1ชั้น2ชั้น3ขึ้นไปมันก็จะเต็มไปเรื่อยๆชั้น9มันก็จะไปบริบูรณ์นั้นสุดท้าย
เพราะการพัฒนาการมันก็มีไล่ไปเรื่อยๆครับ
ใช่มันก็เป็นไล่เลียงนี่คือลำดับความเป็นลำดับของสัจจะพุทธเจ้าท่านบอกว่าความเป็นลำดับเนี่ยเป็นเรื่องที่สุดยอดมหัศจรรย์
ครับ
อย่าไปเสียเวลาโดยไม่รู้ แล้วก็ไปซ้ำซากวนไปวนมาวนไปวนมามันช้า
เพราะว่าญาณไม่ชัด
ญาณไม่ชัดญาณต้องชัดเพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถรู้ทั้งนอกและใน
ครับ
รู้รายละเอียดได้อย่างไม่สลับไป มันก็จะชัดเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงอธิบายถึงความช้า ระดับ สัทธาธิกะวิตกะจริต วิตกะจริตคือจริตที่ ไม่ค่อยจะ แน่นอน วิตกไปวิตกมา
กระโดดไปกระโดดมา
กระโดดวนไปวนมา จับไม่มั่นคั้นไม่ตายมันก็วนซ้ำซากอยู่ช้าตั้ง80อสงไขยแสนกัป
ครับ
ผู้ที่ศรัทธามุ่งมั่นกูเอาแนวเนี้ยผิดถูกช่างหัวมัน ดิวเลยไม่ฟังเสียงไม่วกไปวนมา เช่นสมมุติว่าเราจะเดินทางไป รอบโลกนี่นะเราเดินทางไปจุดนี้ รอบโลกเนี่ยเราเดินทางไปจุดนี้มันดันเดินผิดว่ะ เดินไปทางนี้ ช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึง นะแต่ไอ้ตักกะวิตักกะจริตเนี่ยเดินไปเอ๊ะใช่เปล่าวะเอาไปอีกกลับไปเอ๊ะใช่เปล่าวะเอ๊ะเอ๊ะใช่เปล่าวะเอ๊ะใช่เปล่าวะใช่เปล่าอยู่นี่ไม่ไปไหนสักทีอยู่ตรงนี้ไม่ถึงสักทีหรอก
อยู่ที่เดิม
สู้ตักกะเรียกว่าศรัทธาไม่ศรัทธาจริต
สัตว์
กูไม่เอากูไม่วกแวกละ นะช่างว่ามันถ้าไปทางนี้ได้ถูกเป็นปัญญา ไปทางนี้เป็นปัญญาเลยโอ้โทษอยู่แค่นี้เอง แต่แม้จะเป็นไม่ปัญญาเป็นศรัทธาจริต กูก็ฟังเสียงแล้วกูเดี่ยวเหมือนกันเดี่ยวเลย โอ้ไกลเว้ย แต่ถึงแน่ แต่ไอ้ตักกะวิตกะเนี่ย
ยาว
80อสงไขยแสนกัป
ครับเมื่อย
ศรัทธายังแค่40อสงไขยแสนกัป
ครับ
ถ้าปัญญาก็20อสงไขยแสนกัป เห็นไหม
ครับแสดงว่าผู้มีญาณรู้ชัดเจนที่สุดก็คือแม่นที่สุดตรงที่สุด
ใช่สั้นที่สุดง่ายที่สุด
สุดครับ ครับแต่ผู้ที่เอาแต่จิตดันไปก็ ช้าไปหน่อย
ก็ยังได้ถ้าเดียวก็แม่นมั่นใจเอาทางเดียวจริงๆเลยนะก็ได้
ครับ ครับ
แต่ไอ้ที่มัน
กระโดดไปกระโดดมา
เลาะๆแหละไม่จับจับจดจดไอ้ชัดไม่ชัดเอ๊ะใช่เปล่าว่าระวังเธอใครจริตนี้แก้ซะแก้ซะ แก้ซะเอาให้มันหนึ่งหนึ่งเดียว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 เลย อย่างนี้ จะบอกให้ เป็นความลับนะนี่ไม่รักกันจริงไม่บอกนะ
<laughs>
คุณมาอยู่กับหมู่นี้แล้วเนี่ย เอาอย่างนี้ของหมู่นี้แหละไม่ต้องกลัวเลย เพราะอาตมามั่นใจว่าอาตมา จริตพุทธิจริต
ครับ
สายปัญญา
ถ้าเกิดคนมาหาพ่อครูแล้วกระโดดไปหาอย่างอื่นเนี่ยวิตกะ
มีสัตว์สายศรัทธาสายมีอีกเยอะ
ครับ
เดี๋ยวยิ่งไปโน่นแล้วก็กระโดดไม่นี่ไปโน่นไม่นี่เดี๋ยวจะตักกับจริตแล้วก็โอ้
ครับ ช้า
ช้าไปใหญ่
แต่ก็ห้ามไม่ได้ ผมก็เห็นว่าห้ามไม่ได้
ตัวใครตัวมัน
ครับตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันที่ห้ามไม่ได้ของใครก็ต้องตัดสินให้ดีอาตมาถึงบอกว่า นี่ไม่รักกันจริงไม่บอกนะ มานี่แล้วเนี่ยเอาดีๆเธอไม่ต้องไปไม่ใช่หลอกนะนี่บอกความจริงใจแล้วมั่นใจว่าไม่ได้หลอกเลย
เพราะว่า มันต้องลดความยึดถือของตัวเอง แล้วมาปริโตรขสาฟังพ่อครูเอาแบบนี้แหละ
ตรวจสอบนะก็ตรวจสอบสิพิสูจน์เข้าไปสิว่าอย่างงี้เหมือนไหมคุณเทียบไม่ดีเลยฝ่ายศรัทธาที่กะกับฝ่ายที่อาตมาพาเป็นเนี่ย
ครับ ครับ
ศรัทธาที่กะอาตมาพาเป็นเนี่ยคุณเอามาเทียบเลยเท่าที่มีหาหลักฐานได้ เอามาเทียบกันได้
ครับ
แม้พูดแล้วมือกระท้าทายนะ
แต่มันก็เป็นจริงครับ เพราะว่าอยู่กับพ่อครูเนี่ยยังไงก็ เรามั่นใจเนื่องมั่นใจในตัวพ่อครูและชัดเจน คือดูกันมาอย่างนานแล้วครับอยู่กันมานานแล้ว ขนาดนี้แล้วเนี่ยเชื่อมั่นได้แล้ว
ชาติเดียวนี่เลยว่านาน
ก็ระลึกชาติไม่ได้ดิครับ อันนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงแต่ผมว่าผมไม่ได้ชาติเดียวอยู่แล้วล่ะ
มั่นใจว่าตัวเองไม่ชาติเดียว
ครับเพราะว่ามาอยู่ใกล้ขนาดนี้ทำขนาดนี้ไม่ได้ชาติเดียวอยู่แล้วล่ะอันนี้คือเรียกว่าประมาณเอา
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยเครื่องมั่นใจอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ให้ทะลุไปเลยจบให้มันจบไปครับ เพราะว่ามีคนเคยมาหาผมเหมือนกันเขาไปนั่งหลับตาเนี่ยครับเขาบอกว่า เขาไปนั่งหลับตาเนี่ยเขาบรรลุธรรม เขาชวนผมไปไหม ผมก็บอกว่าเอ๊ะ ผมมาศึกษากับอาจารย์เนี่ยยังไม่สำเร็จเลย ไปอาจารย์อื่นเนี่ยมันก็ยิ่งช้าไปใหญ่เอาอาจารย์นี่สำเร็จก่อนแล้วค่อยไปอาจารย์เขา ผมบอกเขางั้น ผมเสร็จนี้เมื่อไหร่ผมจะไปศึกษา
คือมันคือทางสายศรัทธาเขาก็มีจุดสำเร็จเหมือนกัน จุดสำเร็จของเขามันก็เป็นแบบของเขามันมีนัยยะละเอียด มีนัยยะที่สำคัญนัยยะสำคัญที่มันลึกซึ้งต้องมาพยายามทำความเข้าใจดีๆแล้วจะรู้อาตมาก็พยายามอธิบายอยู่ไม่อยากจะอธิบายไป จนกระทั่งไปข่มคนอื่นเขามากเกินหรอกแต่ก็อธิบายสัจจะที่เป็นนัยยะละเอียดก็ตั้งใจฟังดีๆ พูดไปพูดไปแล้วมันก็เหมือนจะ ไม่ใช่เหมือนมันดูข่มไปเลย ซึ่งก็ ไม่รู้จะทำไงมันเลี่ยงไม่ออก
มันเป็นความจริง
มันเป็นความจริงมันเลี่ยงไม่ออกนะ ตอนนี้ก็คิดว่า ใครก็ตามจะเป็นด็อกเตอร์จะเป็นผู้พิพากษาจะเป็น ปัญญาชนในระดับไหนๆก็คิดว่าก็คงจะพอเข้าใจพอตั้งใจที่จะแสวงหานะ ท่านเป็นผู้แสวงหากัน ก็แสวงหากันไป นะมันซับซ้อน มีคนตั้งข้อสังเกตตื้นๆนะอาตมาบอกว่าตื้นๆโดยเช่น ต้องมามักน้อยมาสันโดษ แล้วมามักน้อยแล้วมาสร้างใหญ่ๆทำไม นี่ดูสินี่สร้าง
ครับ
ราชธานี Asoke นี่ก็ใหญ่ใหญ่ สร้างอาคารก็ใหญ่ส่วนนี้เฮือนสวนนี่ก็ใหญ่มีคนอยู่ทั้งนั้นทำอะไรอยู่น้อยเดียว สร้างทำไมว่าใหญ่ๆ อะไรเงี้ยแล้วสร้างอะไรเนี่ยใหญ่ๆคนก็ไม่เห็นยังมาเต็มมันแน่นอะไร อะไรต่างๆเขาว่าเหมือนกัน นะ อาตมาก็ว่าอาตมาพอมีอนาคตังสยานอยู่หน่อยหนึ่งเหมือนกันว่า คนขณะนี้นี่แสวงหาไม่ว่าแต่ในประเทศไทย ไม่ต้องเอาความหมายอะไรใหญ่โตหรอกเอาความหมายนิดเดียว ความหมายนั้นคือ ทุกวันนี้เนี่ย งาน tourist เจริญไหม ถ้าเข้าใจงานทัวริสต์นี่เจริญนะ ระวังแต่คนไทยเลยคุณจะช้ากว่าคนข้างนอกเขา ทุนคนไทยนั่นแหละ เขาจะมาเอาอโศกนี่แหละมาอยู่อโศกนี่มากกว่าคนข้างนอกเอ้ยคนข้างในอะ ระวังเหอะ ใกล้เกลือกิน
กินด่างแล้วได้ประโยชน์นะ
มันยังเป็นขี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
นะ ก็เป็นประโยชน์ระดับนึง
คือเราพูดกันแสลงแสลงแทนที่จะพูดว่าใกล้เกลือกินด่างแล้วบอกใกล้เกลือกินขี้ ว่าโถ่เอ้ยใกล้เกลือแล้วมากินขี้ก็ใกล้เกลือก็กินเกลือที่ใกล้เกลือไปกินทำไมเราขี้กินทำไมเราด่าง <laughs> นะ เพราะงั้นอยู่ตรงนี้นะเราก็เป็นคนไทยใกล้ๆไม่ใกล้อะไรเนี่ยอย่านึกว่าไกลนะคุณอยู่เชียงใหม่ก็อยู่ราชธานีอโศกอย่านึกว่าไกลนะ ปัดโทษทุกวันนี้เนี่ย ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว อีกหน่อยมันไม่ถึงชั่วโมงหรอกอาตมาว่า เดินทางจากเชียงใหม่มาเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงอีกหน่อยตอนนี้ชั่วโมงเดียว ไม่ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเนี่ยพูดกันตกลงกันทุกอย่างก่อนเลยเนี่ย ใช้ หูทิพตาทิพเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเก่งนะ แต่ก็เสพติดหนักเหมือนกัน ของเสพติดเครื่องสิ่งเสพติดในนั้นเยอะระวังเถอะแต่ประโยชน์มันมีแล้วก็ใช้ประโยชน์ก็พอเหมาะก็พอแล้วไปเสพไปติดมันโอ้โหมากมายภูมิใครก็ภูมิมันเนอะ ปัญญาใครปัญญามันถ้าเป็นงั้นก็เสียแรงเสียเวลาเสียทุนรอนนะ